ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม MI Mos วันนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE เกมเศรษฐีกันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหม ฉันก็เลยซื้อหูฟังใหม่ เกี่ยวอะไรกับเกมวะ <laughs> จริงๆ คือเมื่อกี้จะอัดคลิปด้วยหูฟัง แต่ตอนนี้คือแบตใกล้จะขิดแล้วก็เลยไม่ใช้หูฟัง ถ้ามีเสียงรบกวนจากพัดลมหรืออะไรก็ตาม ก็ขออภัยด้วย อาจจะมีวิญญาณก็ได้ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหม ก็เขาก็เลยอัปเดตมา นี่เป็นตัวอย่างน้องฮุน น้องน่ารักมาก คือฉันอยากได้มากเธอ เดี๋ยวกดเข้าไปดูดิ นี่น้อง โอ้โห น่ารักมากอ่ะ แล้ว skin ก็คือแบบ costume ฉันชอบติดคำว่า skin ดูไงวะ คือเป็นคนดู costume ไม่เป็นนะเมื่อกี้คือฉันไปดูคลิปว่าน้องฮุนเก่งไหม แล้วแบบเขาดูกันยังไงวะ <laughs> ดูไม่เป็นนี่ปะ นี่แล้วก็นี่ไงชุดแต่งกาย สมุดภาพวะสมุดภาพ อุ้ยนี่คือดูครั้งแรกเลยนะเว้ย นี่ น่ารัก เป็นแบบน้องกระต่าย น้องกระต่าย น้องกวาง กระต่ายอะไรวะ ขอดูตัวละครอื่นก่อนได้ปะ อุ้ยอันนี้ฮอรัส ตัวใหม่เกือบล่าสุด อุ้ยมีตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลย คือฉันชอบ skin ของนี่คารินมาก โคตรสวยอ่ะ แต่ไม่มีคารินนะ ด้วยความที่เราอยากได้น้องหุ่นมาก เราก็ทำการสุ่มไป <laughs> สุ่มไปแล้วได้ไป เท่านี้นี่ ได้มาแค่การ์ดหนึ่ง คือลุ้น rate ศูนย์จุดเท่าไหร่นี่แหละ 0.3 มั้ง เพื่อให้ได้ตัวน้องหุ่นเลย <laughs> ฉันเชื่อในดวงของฉัน จนฉันลืมเห็นสิ่งนี้ไว้เธอ ฉันสุ่มจนฉันลืมดูอันนี้ ถ้าฉันไม่สุ่มเนี่ย ฉันมีโอกาสไปลุ้นคารินวันนี้นะ คือฉันอัดวันที่ 19 ธันวาคม ไม่มีเอาไปลุ้นโดยอนด้วย ก็คือฉันใช้เพชรสุ่มกาชาไปหมดแล้ว จนไม่มีไปซื้อตัวละครพวกนี้ แต่ถึงวิอ๋อวันนี้อัปเดตแล้ว เอ้า กูรับไปแล้วนะเมื่อวานกูรับไปแล้ว อะไรอ่ะ นี่ตอนนี้ประมาณอะไร 4 ทุ่มแล้ว คือเวลา4 ทุ่มเกมจะอัปเดตใช่ไหม ตอนนี้น่าจะต้องออกแล้วเข้าใหม่ก่อนถึงมันจะได้รับของ มั้งนะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเล่นช่วง4 ทุ่มเลยอ่ะ ก่อน4 ทุ่มอ่ะ น้องน่ารักมากตอนนี้ฉันมีอยู่ 1,400 ใช่ไหมฉันสุ่มไปเลยอีก2ครั้ง เว้ย ถามว่าได้ไหมไม่ได้หรอกลุ้นไปงั้นแหละ เนี่ยเธอดูฉันน่ะสุ่มเพื่อลุ้นเลทนี่ 0.003 อนาถปะ แล้วฉันลุ้น เป้าหมายของคลิปนี้คือเราจะมาพูดอัปเดตใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็จะมาเล่นเว้ย คือเกมเพิ่มระบบใหม่หนึ่งมาคืออันนี้ทุกคนเห็นตรงเข้าสู่ซีซั่นไหมข้างล่างเนี่ย ซีซั่นที่1เริ่ม คือมันเป็นโหมดที่เล่นตัวละครเก่า ฉันก็ได้เกิดไอเดียสุดเพี้ยนประหลาดพิลึกมา คือฉันแอบเข้าไปดูในไอดีอื่นของฉันแล้ว ไม่ใช่ไอดีอื่นหรอกสร้างแล้วเข้าไปดู <laughs> สร้างไอดีแล้วเข้าไปดู คือแบบ ตัวละครมันเก่ามากแล้วคือแบบ ถ้าในโหมดนั้นมันมีโมเดลแปลว่าถ้าเอาตัวละครนั้นมาเล่นข้างนอกมันก็จะต้องมีโมเดล ซึ่งแน่นอนฉันจะเล่นตัวอย่าง มีอัน โอ้ยเขียนไงวะ input เอาชื่ออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเลื่อนไปแล้วกัน ทำไมตอนนั้นฉันไม่ซื้อแบมบิน่าไว้นะ <laughs> คือไอดีนี้คือฉันเล่นตั้งแต่สมัยฉันแก่ๆใช่ไหม สมัยฉันเด็กๆสมัยฉันแก่ๆสมัยที่เขาแจกตัวละครด้วยการแชร์เพื่อน <laughs> สมัยนั้นเลยอ่ะไอตัวที่มันเป็นตัววาเลนไทน์อ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮีอันฉันอยู่ไหน ฮีอัน เฮ้ยมีโมเดลอย่างนะ <laughs> ฉันน่ะอยากเล่นวัตสันมากเพราะวัตสันนะเป็นลูกรักฉัน เฟสนี่ก็อยากเล่น แต่เขาบอกว่าเปิดให้เล่นตัวละคร2016ใช่ไหม เดี๋ยวดูซิตัวไหน2016เนี่ยโอ้โหแต่ละตัวคือแบบลูกรักฉันทั้งนั้นเลย คือบางตัวฉันก็งงนะตอนเข้าไปดูโหมดอันนั้นอะ มึงมีตัวละครนี้อยู่ในเกมด้วยเหรอวะหรือฉันแก่ไม่พออีฉันชอบวัตสันร่างนี้มาก น่ารักกาใส่แว่น แต่ไม่มีโมเดล วิฉันเห็นมันมีตัวละครนี้ What จำผิดแล แต่มั่นใจนะ ไอตัวเนี้ยมันมีร่างกิตมัดด้วยเหรอฉันเข้าไปดูแล้วมันมีร่างกิตมัดด้วย นี่ตัวละครนี้มีเอ้าไม่ใช่ <laughs> เป็นร่างสีดำอะ ทำไมอะไม่ขึ้น น่าจะได้เฉพาะโหมดนั้น เพราะงั้นแผนเราที่เราจะเอาตัวละครแก่ๆออกมาเล่นข้างนอกคือ ไร้ผลนะฮะตอนนี้เพราะงั้นเราจะเข้าสู่ซีซั่นเลยแล้วกัน นี่โอ้โหตัวละครแก่ๆนี่ ไอลีโอนาร์โด ดาวินชี <laughs> มันชื่อนี่ไหมอะ ไอตัวนักบินอะนักมายากลสิ แต่ก่อนฉันชอบเล่นนางมากเอาจริง สมัยก่อนก็ผัดกันลุกผัดกันชนะสมัยนั้น คือสมัยนั้นน่ะตัวละครเก่าๆมันก็ยังพอวัดพอวากับตัวละครใหม่ๆได้ไง พอตอนเนี้ย <laughs> เอาตัวละครเก่าๆ ไปตบตัวสมัยใหม่ไปโดนตัวใหม่ตบเพอ รู้สึกฉันหลอนๆเขาจะให้เราเลือกตัวอย่างไซคีกับมิราจใช่ไหม สมัยที่ฉันเริ่มเล่นอ่ะตอนนั้นมิราจเก่งมากเพราะว่ามีกักขังฟองสบู่ คือแบบมันจะตีคู่กับโจนออฟอาร์คอะไรเงี้ย แล้วคือแบบฉันอยากได้ตัวละครนี้มากในสมัยก่อนขอดูหน่อยนะกักขังฟองสบู่ตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามขโมยเงิน หมวก โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ เมื่อตก ดึงหน้าหลังสีซ่อง ตัวละครนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนอ่ะขออ่านหน่อยอ๋อเขามีลูกเต๋าแม่นยำอยู่แล้ว อุ้ย น่าจะเป็นสาย victory นะเพราะเขาบอกว่า สายวิก หรือเปล่าวะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง2เข้า โอกาส 42% ย้ายทันที เอามิลาดมา <laughs> ฉันรู้สึกว่ามิลาดน่าจะเก่งกว่าอุ้ยนี่ไงมีคนเล่นมิลาดเป็นอันดับ1ใช่ปะ อุ้ยอะไรของรางวัลสุดอลังมันคืออะไร มันคืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะสามารถรับแต้มบัตร ผ่านการเล่น คือที่ฉันไปกดใน ID สร้างใหม่อ่ะคือฉันไม่ได้อ่านนะเพิ่งมาอ่านตอนนี้ เอาล่ะไปรับแต้มกัน อ๋ออุ้ยอุ้ย โอ้ยทำไมไม่ทำโมเดลออกไปข้างนอกนะโหลดมาขนาดนี้แล้วทำไมโมเดลมันไม่ออกไปข้างนอก อุ้ยเจออีกตัวละครหนึ่งว่ะ เหมือนอะไรนะอีลินใน RV มากเลยอ่ะ เป็นแผนที่ที่ไม่ชอบที่สุดเลย <laughs> ฉันเป็นคนไม่ชอบแผนที่โลกมาก เพราะอะไร ถามว่าเพราะอะไรน่ะเหรอ คือตอนต้นเกมอ่ะไม่สร้าง3หลังไม่ได้เลยไงไม่ต้องสร้าง2หลังอ่ะจนกว่าจะวนครบรอบอ่ะถึงจะสร้าง3หลังได้ ดู สนุกสนานร่าเริงจังนะ วิอิโมจิมาเหรอ เดี๋ยวส่งอะไรทักทายเขาหน่อยละกัน จบเกมเขาเลยไหม เดี๋ยวเก็บภูเก็ตอ่ะ <laughs> คือฉันจะเก็บ5อุ๊ยอ๋อเขาสามารถติดตัวทำงานสินะขโมย อีนางขี้ขโมย โอเค ถ้าอยากชนะง่ายๆคือต้องเก็บเกาะเล็กไปนะสำหรับแผนที่นี้ นี่โอ้ยแม่นมากแต่ฉันตั้งใจให้ลงสีนะ <laughs> เหลืออีก3อัน เมืองนี้เป็นเมืองถูกมาก แต่ถ้าเก็บครบอะชนะง่าย โอเค ติดพอดีสวย คือแบบไม่ใช้ความสามารถตัวละครแล้ว ตอนนี้ชนะแม่งเลย เราอะไร ลูกเต๋าไม่แม่นเลยวะ ก็ลูกเต๋าเริ่มต้นอะเนาะ เอา7ไปดิ 7 7 8 <laughs> เมืองท่องเที่ยวสีชมพู เดี๋ยวนะ เมืองท่องเที่ยวสีชมพู เอาไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ทัน โอเค แล้วไงต่อ 11 ไปดิ สวยสวยสวย เคลื่อนย้ายทันที เคลื่อนย้ายทันที การนางฟ้า วิฉันมีความสุขมากเลยอ่ะ คือแบบเกมมันไม่จบเร็วอ่ะ จริงๆอ่ะ ฉันมี ID รองของฉัน แต่ช่วงนี้คือฉันขี้เกียจอัดคลิป ฉันก็เลยยังไม่ได้อัดคลิป ID รองฉัน ก็คือรอเล่น ID หลักของฉันให้จบก่อน แล้วค่อยไป ID รอง เพราะ ID รองอ่ะ ฉันอ่ะซื้อมา แต่ไม่บอกราคานะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องราคาแล้วเจ็บใจ ขออนุญาตป้องกันเอา <laughs> กดป้องกันไม่ทันมัวแต่พูด ฉันซื้อมาเพื่อมารีวิวให้ทุกคนดู เปล่า ฉันอยากเล่น ฉันโดนเพื่อนตบแล้ว ฉันเศร้า อุ๊ย ไม่แม่นเลยว่ะ ไฟดับ โดนไป แกโดนไปซะ อี พวกคนจน <laughs> วิเงินเขามีอยู่แค่ 2M เอง ฉันมีอยู่ 11 เขาไปทำอะไรเงินถึงเหลือน้อยขนาดนั้นวะ 6 6 สวยจบเกม อันนี้คือสิ่งที่จบง่ายมากเลยนะ ในสมัยก่อน ทุกคนคือจะแย่งกันอันนี้เลย พยายามเก็บก่อเล็ก คือไม่ได้ใช้ความสามารถของมิลานเลยอะไอ้กะขังฟองสบู่อะ อันนี้เราจะได้เป็นของมา โอเค ว้าว อันนี้จี้เครื่องรางการตัวละครลูกเต๋าแปลว่าเปลี่ยนได้สินะ ตัวละครเต็มเลย เลือกเปรียบเทียบข้อมูลและติดตั้ง อ๋อ มีข้อมูลวัดด้วยเหรอ ไหนดูสิ อ๋อ โอเค อุ้ยลูกเต๋าสมัยก่อน สมัยแก่ๆ โอ้โห ลูกเต๋าสวรรค์ อุ้ยลูกเต๋าเชิงโลโก้วันนี้น่ารัก สมัยก่อนมันมีปะวะ จำไม่ได้แต่ฉันอะ ไอ้ดีหลักฉันมีลูกเต๋าลาจำได้อยู่ ยังมีอยู่ ลูกเต๋าเนี้ยเหมือนสมัยก่อนอะเขาเล่นกันเยอะมากปะวะ จำไม่ได้ เป็นคนสมองไม่ค่อยดี แค่พูดปัจจุบันก็ยังงงๆอยู่แล้วใช่ไหม ทุกคนยังงงๆกับฉันเลย ขอเลื่อนปุ่มอัดคลิปลงหน่อยนะ มาดูสิ เทพธิดาอูน คือฉันไม่เคยเล่นร่างนี้เลย ฉันเล่นแต่ร่างเด็กของเขาอะ นี่ ชอบมากลีโอนาร์โด <laughs> อุ้ยอันนี้คืออะไรอะเป็นแฟชั่นเหรอ โอ้โห 75% ทำลายการ์ดนางฟ้า อันนี้คือโกงมาก เพราะงั้นสมัยก่อน ฉันถึงชอบเล่นจอร์ดบาร์กมาก เพราะว่ามันตัดการ์ดนางฟ้า <laughs> เนี่ย ไอ้ร่างเนี้ย คือฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันมีตัวละครนี้อยู่ในเกมจริงๆใช่ไหม <laughs> ทำไมฉันไม่เคยเห็นเลยวะ คำถามคือกดออกยังไง เธอมันกดออกไงอะ อ้าว เธอมันกดออกไงวะ <laughs> เธอกดออกไงอะนี่เป้ากดบ้าน อ้าวชิบหายแล้วทุกคน โอ้นี่ไงออกจากซีซั่น <laughs> เกือบโง่แล้วเกือบโง่ อุ้ยมีของแจกด้วย อ๋อนี่ไง อัปเดตของแล้ว มาลุ้นกันก่อนที่ฉันจะปิดคลิปไป ว่าฉันจะได้อะไรในอันนี้ ที่เกมแจก มันจะมีไอ้หมึกหมึกอะไรสักอย่างด้วยนะ ที่เป็น meta หรือเปล่า ไป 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 ไปไหน กูไม่ไป กูไม่ออก ออกแล้วกูจะอะไรแดก แกนหัวมุมกักขัง วิขังคุกฝ่ายตรงข้ามด้วย เมื่อตกพื้นที่หัวมุม เลือกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ อ๋อ โอเค สามารถขังคุกได้ด้วย เดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิว อีโวไกอากันดีกว่า ในคลิปต่อไปนะ แล้วฉันก็จะรีวิวดีดี มาลีแล้วกูจะลงคลิปเดียวพร้อมกันหมดเลย คลิปเดียวพร้อมกันหมดเลยคืออะไร ลงคลิปพร้อมกันหมดเลย ไหนๆก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว อัดหลายรอบเลย ไป ลาก่อนนะทุกคน ฉันไปอัดคลิปอื่นต่อละ